สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดตามล่าลิซาดอนกันต่อ หลังจากที่วนหากัน จนทุกเซเว่นแล้วนะครับ เราก็ได้มาทั้งหมด 6 ซอง ซึ่งตอนนี้การ์ด pokemon ตามหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาเราก็ไปลุ้นกันต่อ ดูว่า EP นี้เราจะได้ลิซาดอนกันหรือเปล่า ไปชมกันเลย นี่นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 12 ซอง ไปลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ลิซาดอนกันหรือเปล่า ไปชมกันเลย มา แพ็คแรก ลิซาดอนจะมาหรือเปล่า ถ้ามาแพ็คแรกนะเพื่อนๆมา วารุวิล เมโกกุโร บูมาแล้วก็ กัดยูนะครับเพื่อนๆวันเดอร์เพนนะครับ เรียบร้อย ขาวจูวะซองแรก ซองต่อไป มา มานิวล่า นัครา แกลนบู มาเมดบาตะ แล้วก็ โอ้โห เอกเล็กนะครับ ขาวจั๊วไปอีกหนึ่งซอง ช่วงนี้การ์ด pokemon เริ่มหายากแล้วครับเพื่อนๆ ใครมีก็ตุนไว้ได้นะครับ นี่ มาซองที่3เอฟฟู หมาวิบ พาวาล คาโบ แล้วก็ โอ้โห ขาวจั๊วอีกแล้วนะครับ โดทาคุน EP นี้จะเกลือหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าซื้อเลทแยกเป็นซองนะครับ เราก็จะพึ่งดวงอย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่มีการันตีนะครับ ว่าจะได้การ์ดอะไรบ้าง แต่ผมว่ามันก็แอบสนุกดีนะ เฮ้ย สับเปลี่ยนพลังงาน ฮิโตกาเงะ พามอน เอสเพมแล้วก็ การ์ดยูครับ อาบูเนะ โอ้ยเริ่มส่งไม่ค่อยดีแล้วครับเพื่อนๆ มายังเหลือ อีกหลายซอง EP นี้จะเกลือหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรออกมากันบ้าง มา ภูเขาตาลาย ฮาซึโบโร โตเกะเดบารุ ลิซาโด แล้วก็การ์ดอยู่นะครับเมโลเอตา ขาวจัว มาครับเพื่อนๆซองต่อไป เรายังไม่หมดหวังนะครับยังมีอีกหลายซอง มา รันเฟเซีย แกลนบู โดมิเรอร์ มาเมะบะตะแล้วก็โอ้การ์ด AR นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเก็บไปลุ้นกันนะครับการ์ด AR การ์ดไหนก็ได้ครับผมอย่าซ้ำก็พอนะ <laughs> จะได้เอามาเก็บสะสมนะครับ มา ไอศครีมจัมโบ้ วันปาจิ ดอนคาราสึ พูรินแล้วก็ การ์ดอยู่นะครับเมโลเอต้า รู้สึกว่ารอบนี้จะ ขาวๆสักหน่อยนะครับ <laughs> มา เหลืออีกหลายซอง มา เครื่องล้างศักดิ์สิทธิ์ อูริบู หมาวิบ ฮิโตคาเงะ แล้วก็การ์ดอยู่แล้วนะครับแมมบู เริ่มทรงไม่ดีแล้วเพื่อนๆ หรือว่าเราจะใช้ดวงไปกับ EP แรกหมดแล้ว <laughs> ต้องไม่สิ มา มุกเกนไดนา ยามิคาราสึ นัครา พุทธชิแล้วก็โอ้โห ฮิฮิดารุมะนะครับ EP นี้จะมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะมาแรงตอนปลายกันนะนี่ต้องมาลุ้นกัน มา ซันฟิเซีย วันพาจิ โมเมนต์ เมโกกุโรแล้วก็การ์ดยูอีกแล้วฮิบาริ เริ่มทรงไม่ดีแล้วเพื่อนๆ12 ซองจะเกลือทั้งหมดไม่ได้นะ มา เรายังมีลุ้น ลิซาดอนจงมาลิซาดอนจงมาฮิฮิดารุมะ ฮิโตคาเงะ พามอน แล้วก็การ์ด AR อีกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ มันต้องมี มันต้องมี โอ้ย เรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ <laughs> มาซองสุดท้าย EP นี้ โอ้โห เจ็บหนักอยู่นะครับ EP นี้ <laughs> มา ฮึบ ซองสุดท้าย มาวิบ พาวาว คาโบ แล้วก็ การ์ด RR นะครับเพื่อนๆ มาเรามาลุ้นกันเลย 1 2 3 ฮึบ เมกาสมาเฮเดอร์ โอ้ยสวยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็แอบสวยอยู่ นี่ มาเรามาลุ้น การ์ด AR 1 2 3 ฮึบ นี่ ซาเชียน โอ้สวยนะครับใบนี้ สวยมากเลยใบนี้ ตั้งไปเลย อ่ะเรามาลุ้นใบสุดท้ายกัน ไม่ซ้ำก็พอ 1 2 3 ฮึบ โอ้โห พันเดียอูป้า เรียบร้อยครับ ซ้ำไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ EP นี้ก็ได้ มา 3 ใบนะครับ ก็ เกลือแล้วครับ EP นี้ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์ กดถูกใจ และ Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย